Bye.
Thank you.
I'll put the key just there.
คุณน้าใจดีมากไหม
Okay.
นะ
See you later. Bye bye.
เด็กจิ๋วบอกไม่สนใจแล้วหิวมากค่ะแคมุน
โอ้ยเขาน่ารักเนอะเจ้าบ้านอะฮะ
ทำไมอะเขาเป็นฝรั่งมาแต่งงานกับชาวญี่ปุ่นนะครับ
สงสัยใช่ ก็น่ารักมากเลยอันนี้นี่กินแล้วเหรอคะฟูลาโนดีไลท์เนี่ย
เขาบอกเขาหิวแล้วค่ะ
ลิงเหรอแล้วจะไปเซเว่นมาเขาบอกให้เดินไป5 นาที
อย่าเชื่อนะคนญี่ปุ่นชอบบอกให้เดินอย่างเงี้ย แคมุนไหวเหรอ
ขับรถไปดีกว่าใช่ไหม
อืม
โอ้เดี๋ยวผงร่วงเต็มเลยลูกอันนี้ของพิมพ์ป่ะ ไม่ใช่มันเลอะอยู่แล้วใช่ไหมลูก ว้าว
ไปเปิดที่ซิงค์ไปเปิดที่ซิงค์
ไปเปิดตรงที่มันจะร่วงเราไม่เลอะดีกว่า
ทิ้งทีงงมากเลยอะ
อันนี้กระป๋องและขวด อันนี้รีไซเคิลพลาสติก อันนี้
นักขยะสด
พวกอาหาร แล้วก็อันไหนที่ไม่เข้าพวกสามอันนี้ใส่อันนี้เราใส่อันนี้หมดเลยได้ไหมเนี่ย
อืม
นะเพราะมันไม่ใช่พลาสติกรีไซเคิลนี่ไม่ใช่อาหารไม่ใช่กระป๋อง
พลาสติกรีไซเคิลคือพวกถุงแล้วก็อย่างเดียว
อาจจะเป็นพวก ขวด เดี๋ยวนะพลาสติกรีไซเคิลเช่นอะไรอ่ะ เคสอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าต้องสะอาดด้วยนะ ต้องเป็น clean พลาสติกด้วย ดูดิอันนี้คือช้อนที่ตัก
มันก็เหมือนร้อยนะ
เหมือนร้อยเสื้อแต่ช้อนก็
ถ้ามือใหญ่อะเอามือออกได้ไหมครับ
เอามือออกขอโทษ อ่ะ ไอ้อ่ะยื่นหน้าเข้ามา เป็นยังไงคะ
เทียบกับร้อย
อร่อยไหม
จิ๋วชอบกว่าแน่นอนเพราะมีคาราเมลใช่ไหมครับ
ไหนแม่ชิมนะ ม่วงกรอบ อร่อยนะ ของแนวขมป๊าป๊าชอบมากอ่ะป้อน แต่ผงเยอะมากเลยมันเป็นเขาเรียกว่านามะ ใช่ไหม ช็อกโกแลตสด
อืม
อร่อยไหมลูกมันมีฮาเซลนัทไงเลยอร่อยเนาะ
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก กินหมดอันนี้ไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวทั้งน้ำตาลและ ผงช็อกโกแลตที่เข้มข้นมาก
อืม แปลว่ารสชาติอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยกว่าร้อยสิแ
ยิ่งแบบว่ากลืนแล้วแบบกรุ่นๆในปากนะ
ต่ว่ามันไม่นุ่มเท่าร้อยนะ มันไม่นุ่มอะมัน
แต่รสชาติดีมากคือมันเป็นถั่วมันเป็นฮาเซลนัทอ่ะ
หรือความเพราะมันมีไส้เหรอมันเลยไม่นุ่มอะ
มันเลย มันเป็นฮาเซลนัทมันเลยแบบว่าสักๆนิดนึง
ถ้าของร้อยมันจะแบบละลายในปากนะ
อร่อยมากเลย ปากดำมันเป็นแถว
โหสรุปอร่อยมากจิ๋ว เป็นบุญปากจริงอ่ะได้กินอันเนี้ยขอบอก อร่อยกว่าพวกโกเดว่าอะไรอีกนะแคมุน จริงอ่ะ เนาะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
นอกจากช็อกโกแลตก็เลยว่าคาราเมลนั่นเอง
อร่อยกว่าใช่ไหม อันนั้นแพงกว่าเยอะนะอันจะบอกให้
เดี๋ยวนะ ถ่ายขอปกด้วยขอปก ต่อไปนะคะ เราจะเปิดพุดดิ้งค่ะ พุดดิ้งขั้นเทพก็บอก ดูซิว่าจะอร่อยจริงหรือไม่ มีช้อนมาให้
โอ้คุณแม่ช็อกโกแลตอันนี้กินยิ่งอร่อยอ่ะอร่อยกว่าร้อยมากเขาบอก
เนาะ อร่อยกว่าร้อยสิเหรอ
เออ แล้วมันไม่ดังเลยเหรอ
ดังสิ Purano Delight แต่เขาเป็นเหมือนแบบร้านเล็กๆที่แบบไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมร้อยมันเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ไงคะ
เขาไม่ขายทั่วประเทศนะ
เขาไม่ได้ขายทั่วประเทศเขาก็มีขายอยู่แค่ของเขาแค่นี้ แล้วก็อันนี้ Fromage ที่เป็นชีสเค้กช็อกโกแลตจริงๆเขามีเป็นแบบ ชีสเค้กเฉยๆรสธรรมดาแต่ว่าอันนี้เราสั่งรสช็อกโกแลตมาเพราะว่าทั้งพ่อและลูกชอบช็อกโกแลตนะคะ
ไปกินในซิงกันอีกนะคะ
เดี๋ยวกินตรงนี้แหละค่ะมันจะกินตรงซิงยากไปนิดนึงจัดฉากนิดนึง อย่าเพิ่งดิจัดฉากให้ลูกก่อน
เด็กจิ๋วเขาโมโหหิวมากเขาบอกว่ากินทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ
เดี๋ยว คุณแม่กินด้วยนะคนละอัน
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม ต้องกินให้ถึงคาราเมลข้างล่างอร่อยเลยเหรอคะยังไม่ถึงคาราเมลข้างล่างเลยอ่ะ เดี๋ยวชิมแต่
มันคาราเมลขมอะค่ะ
ไม่อร่อย
นุ่มมากอ่ะนุ่มหอมสุดๆคือคุณแม่ชอบกินพุดดิ้งคุณแม่ชอบกินพวกคัสตาร์ดคาราเมลแบบอะไรแบบฟันพวกเนี้ยมากนะ
อืม
อันนี้ถือว่าแบบสุดยอดอ่ะ
บูดปากแล้วเด็กจิ๋วเอ้ย กินของอร่อยตั้งแต่ตอน 6 ขวบ
อร่อยมาก อร่อยน้ำตาไหล
แคมูลเกิดมา40 ปีเพิ่งได้กิน
อร่อยมากอะลูก ปกติมันจะเนื้อแข็งกว่านี้นี่มันเนื้อมันนุ่มแบบ ชิมไหมแต่ป๊าไม่ชอบกินของพวกนี้ใช่ไหม อร่อยมากอะมันจะพูดไงดี ต้องกินให้โดนข้างล่างอ๋อโดนแล้วใช่ไหมยิ่งโดนข้างล่างยิ่งอร่อย
ยิ่งโดนข้างล่างยิ่งขม
ปกติน้องพิม ไม่ปกติน้องพิมกินมันจะขมแต่คาราเมลอันนี้ไม่ขมเลยนะแม่ว่าเนี่ยตักให้โดนแบบนี้นะป๊าป๊าเนี่ย แล้วแบบอร่อยเนี่ย
ไหนคะไหนคะ
ตักขึ้นมาคนกันหน่อยแบบเนี้ยค่ะ แล้วมันจะแบบหอมหวาน สุดๆน่ะ
จริงเหรอมาขอชิมหน่อย
อร่อยมากไม่จะพูดไงดีอยากจะกรี๊ด นะถ้าป๊าไม่ชอบไปนิดเดียวพอเปลือง <laughs> อร่อยไหม <laughs> ป๊า
เนี่ย
อร่อยจะตาย
ไม่ชอบอ่ะ
อร่อยจะตาย
เนาะ
เอ้าเด็กจิ๋วเขากินทั้งของป้าของแม่แหละ
อร่อยมากเขาชอบกินทั้งแบบปลาและแบบแม่ใช่ไหม ไปซื้ออีกขวดได้ไหมดีนะเนี่ยซื้อมา 2 ขวด
ใจเย็น
แยกกันตอนแรกจะซื้อขวดเดียวแต่คิดว่ามันน้อยใช่ไหมแล้วนี่ก็ชอบนี่ก็ชอบเอาแยกกันคนละคน
ขวดละกี่บาทครับ
ขวดละกี่บาทใช่ไหม
น่าจะประมาณ100 บาทนะ
มันมีบินอยู่อ่ะบินหาอีกค่ะ บินไปไหนอะคะ
อ๋อทิ้งไปแล้วค่ะ
อ้าวทำไมอะคะ
ก็มันก็ไม่ได้ใช้ครับป้าจำได้ประมาณ300 เยน300 เยน
อ๋อ 300 เยนป่ะ
อืม
ทิ้งในนี้เหรอไปเอาคืนได้ไหม
ใช่
นี่ไง <laughs> ไปทิ้ง
อ่านออกเหรอครับมัน
ออก มันมีอัน 1,200 เยนก็คืออันนี้
300-400 บาทใช่ไหม
1,200 เยนแล้วก็อันนึง600 เยนคืออันนี้ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้380 เยน
อืม
อันนี้600 เยน
โอ้
600 เยนคูณ2ก็คืออันละ300 เยน
อ๋อ โอเค
อันละ 300 เยน
ขวดละ 100
ไม่แพงนะ
แต่ราคาสูง
ราคาสุดเพราะว่าวัตถุดิบโอ้โหรสอร่อยขนาดนี้ถ้ากรุงเทพไม่ขายราคานี้หรอกค่ะ
ค่าขวดก็ครึ่งหนึ่งแล้วครับ
กรุงเทพขายแพงกว่านี้แน่นอนค่ะเดี๋
นี่เอาขวดกลับบ้านอีกไหมฮะ
ยวขอขวดเป็นที่ระลึกกลับบ้านขวดสวยมากเลยเดี๋ยวเราจะล้างเขามีแฟบสบู่แชมพูล้างให้เสร็จ
เออแล้วคุณเจ้าของก็มา
มีเครื่องล้างจานด้วยนี่
บ่นๆอะไรอยู่แถวนี้ครับแคมุนบ่นว่า
เขาก็บอกว่าเตาอบคุณจะใช้ไหมคืนนี้บอกไม่ใช่ <laughs> โอเคมีเครื่องล้างจานด้วยจะใช้ไหมเครื่องล้างจานไม่ใช่
เตาอบใช้สิถ้าเตาอบใช้เราจะเอาไปต้มน้ำร้อนเพื่อใส่มาม่า
เออเพื่อ
ต้มในเตาอบเลยเหรอลูก
ไม่ต้มน้ำร้อนใส่ไมโครเวฟนี่
นี่ไม่ต้องเขามีกาต้มน้ำนี่
ไม่จะใช้ทำไมแคมูลเผื่อป้าจะไปทำอาหารนะ
ป้าจะทำเหรอ
เผื่อไงถ้าใช้แล้วจะทำไมอะฮะจะสอนให้เหรอ
เขาก็จะสอนให้ไงแต่จริงๆก็ไม่ยากหรอกก็หมุนหมุนธรรมดา
อืม แล้วพวกกระทะอะไรไปอยู่ไหนฮะ
ข้างบนไหม นี่ไง มีหม้อเมอร์เห็นไหม
พร้อมเลยเหรอ อืม
แล้วอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวเราเปิดก่อน จานชามแก้ว สูงมากเลยอ่ะ <laughs> ขอโทษแก้วน้ำอยู่นี่แก้วน้ำกินอยู่นี่อันนี้อะไรนี่ไม่ถึงนะคะไม่ถึงเปิดไม่ได้ อันนี้มีเครื่องปิ้งขนมปั
โหเครื่องปิ้ง
ง ที่ไอเนี่ยที่ชงกาแฟแล้วก็มีพวกผ้าจับของร้อน ตู้เย็นก็อันใหญ่มากเลย ช่องแข็ง ช่องไม่แข็งแล้วก็มีแอร์อยู่ไหนแอร์นี่ซึ่งเขาบอกว่าคุณคงไม่เปิดมั้งคืนนี้ <laughs> โอเค
ล่าสมบัติไม่คิดโจทย์นะครับ
หิวมาก นี่เรากินขนมอิ่มแล้วจะไปซื้อของเซเว่นกินไหมคะ
ไปค่ะ ไปตะลุยตามล่าหามาม่าญี่ปุ่นกินกันดีกว่า
เออมาม่าถ้ามีมาม่าหมูสับขอแทนมาม่าญี่ปุ่นได้ไหม
ทำไมอะ
มาม่าหมูสับเมืองไทยเหรอแปลว่าของญี่ปุ่นอร่อยกว่ามาม่ารสเนื้ออะไรเงี้ย
น้องพิมน่าทางแพ้อากาศมากเลยจมูกเอี้ยง
เหรอ
นี่ความรู้สึกว่าดึกมากแล้วนะเนี่ยเพราะมันเหมือน
กี่โมงฮะ
6:30 6 โมงเย็นเอง
ยังไม่เลิกงานเลยครับ
ใช่ถ้าเป็นที่เมืองไทยตอนนี้เพิ่ง 4 โมงเย็น 4:30เอง แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยค่ะ อ่ะต่อไปนะคะ เป็น Product ที่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวจิ๋วติดใจช็อกโกแลตอยู่เหรอครับ
ใช่ น้องเมมมากิน Product ที่เป็นไฮไลท์
เฮ้ยอย่าเคาะผงออกสิครับเด็กจิ๋วผง
ไม่เกี่ยวไม่ชอบผม
งั้นผมเคาะใส่ถ้วยนี่เดี๋ยวป้ากินเคาะใส่กล่อง ไปเคาะทิ้งเฉยเลยเสียดาย
เสียดายใช่ไหม
ว้ายดูดิเด็กจิ๋ว
ป้าบอกเสียดายมาก
อย่าเป่าอย่าเป่าเดี๋ยวมันฟุ้งค่ะ
นี่ อ่ะเร็วน้องพิมอันนี้คือ Fromage ช็อกโกแลตที่ เป็น Product ที่ขึ้นชื่อลือชาของที่นี่มากนะคะ วินุ่มเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวนะเอาติดเดี๋ยวต้องใช้สองอันไหมคะ ให้ดู ช่วย นี่ค่ะ มันจะเป็นชีส2อัน2ชั้นอย่างนี้ เขาเรียกขนมชนิดนี้ว่าฟรอเมตแม่ก็เพิ่งเคยรู้จักเหมือนกัน ไม่รู้จักมาก่อน
ลองเลยครับมัน
มาอ่านรีวิว
อย่ากรี๊ดนะอย่ากรี๊ดนะ
คิดว่าถ้าใครชอบกินพวกชีสเค้กจะชอบมาก เผอิญแม่ไม่กินชีสเค้กเลย อร่อยมาก แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ rich อะเข้มข้นมากอะ
แล้วปลาชอบไหม ทำไมอะ
ปาไม่กินชีสเค้ก แต่ว่ามันไม่เหม็นชีสเค้กนะ คืออร่อยอะ อร่อยเลยรสชาติคล้ายนี้แต่ว่าหนักกว่า อันนี้เบากว่า
น้ำหนักเหรอ
รสชาติไง
อืมมาชิมให้
มากินมาก็อร่อยนะเนี่ย อร่อย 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 อร่อยเลยล่ะ อร่อยเลยล่ะ ขนาดแม่ไม่กินชีสเค้กนะ ไม่เหม็นเลย ไม่เหม็นเลย อร่อยมาก เป็นไง เป็นไงคะ ไม่ชอบ ป๊ากินข้างล่างแม่กินข้างบนนะ
เนื้อมันแน่นเลย
เนื้อมันแน่นใช่ คุณ
อืมแล้วมันเหม็นชีสอะค่ะไม่ชอบอะ
ข้างบนอร่อยมั้ยกินแต่ข้างบนได้ไหม
ชีสเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยตรงขาวๆไม่รู้มันทำจากอะไรอะค่ะ เฮ้ยอะ อร่อยมาก